I'm a visual. Yeah, I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 완벽한 나. I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. 신경 끄고 다 같이 freaky. Get it right, get it right. 상관하지 마, 그냥 미쳐.
แม่ แม่ ทำไมแม่ไม่ไปทำงานที่กรุงเทพ หนูอยากเดินเที่ยวห้าง หนูอยากกินพิซซ่า นั่นสิ
โอเคมาเลยลูกมานี่มาเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะคะลูกๆอยากรู้ใช่ไหมทำไมแม่ถึงไม่ทำงานกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือบ้านเราเนี่ยต่างจากกรุงเทพยังไงกรุงเทพเนี่ยฝุ่นเยอะมากเลยรถก็ติดอาหารการกินก็ต้องหาลำบากหน่อยต้องไปซื้อเราไม่สามารถที่จะปลูกเองได้หาเองได้ง่ายๆเนาะแต่บ้านเราเนี่ยเราปลูกเองเนี่ยปลูกผักเอง ปลูกพริกเองเนี่ยปลูกดอกไม้เองมีดอกไม้สวยๆเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพมีประโยชน์ปลอดสารพิษด้วยนะคะแม่ก็เลยกลับมาบ้าน
แล้วที่แม่ทำนี่มันคืออะไร
แม่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโคกหนองนาลูกแม่ได้งบประมาณได้ความรู้จากกรมการพัฒนาชุมชน ว่าให้งบประมาณมาให้แม่ขุดหนองแล้วก็ทำพื้นที่นาเนาะก็เรียกว่าโคกหนองนานะของเราเนี่ยทำโคกหนองนาของบ้านเพื่อนเพื่อนแม่เขาก็ทำนะอย่างที่อู่ทองอยู่ที่สุพรรณบุรีเหมือนกันเนี่ยอู่ทองเนี่ยเขาก็ทำโคกหนองนาแต่เขาปลูกตะไคร้เยอะเขาแปรรูปจากตะไคร้รู้จักตะไคร้ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ตะไคร้ที่นั่นน่ะเขาก็เอามาแปรรูปเป็นชาเป็นสมุนไพรเนาะส่วนอีกแปลงหนึ่งก็คือแปลงลุงยุทธ
ผมครับยุทธจากไร่จอมยุทธครับสองพี่น้องสุพรรณบุรี การทำพืชเชิงเดี่ยวปัจจุบันแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ก็เลยมาปรับเปลี่ยนวิธีการว่าเราจะทำโคกหนองนา ให้ มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพและชีวิตความเป็นอยู่ได้ โดยที่ต้องมีการขุดบ่อ มีบ่อเล็กมีบ่อใหญ่มี คลองไส้ไก่เพื่อที่จะว่าสามารถจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาได้ในครอบคลุมในบริเวณ1ไร่เนี่ย ที่สามารถจะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้และสามารถที่จะ เป็นอาชีพที่ ยั่งยืนในการดำรงชีวิตต่อไปได้
แปลงลุงยุทธเนี่ยเขาก็ทำอ้อยอินทรีย์เอามาคั้นน้ำอ้อยเอามาทำน้ำตาลอ้อยกินแล้วก็ปลอดภัย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปจาก ไร่อ้อยอินทรีย์ของเราซึ่งเราปรับเปลี่ยนจากที่เราทำอ้อยส่งโรงงานซึ่งยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้เป็นอะไรทีนี้ก็เลยมาทำปรับเปลี่ยนว่าเป็น ทำเป็นอ้อย อ้อยเป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้ขอเป็นโอท็อปของทางพัฒนาชุมชนเป็นโอท็อป ของสองพี่น้อง จากอ้อยตันละ800กลายเป็นอ้อยตันละเป็นหมื่น จากการแปรรูปนี่แหละครับ
ส่วนอีกแปลงหนึ่งแปลงป้าเล็กค่ะ ป้าเล็กนี่ก็อยู่อำเภอสองพี่น้องเหมือนกัน แปลงป้าเล็กก็ปลูกอะไรคะ เนี่ยปลูกหมดเลยค่ะ จะเป็นกล้วย เป็นพริก เนี่ยเป็นมะกรูด พืชผักสวนครัวเนี่ยป้าเล็กปลูกทั้งหมด ล้วนแต่ปลอดสารพิษ เป็นอาหารที่มีคุณภาพ เหมือนกับแปลงเราที่ทำเนี่ยแหละค่ะ อย่างแปลงโคกหนองนาของแม่นะคะ แม่ก็ปลูกอะไรมั่งเห็นไหมลูกที่หนูไปเก็บมาเมื่อเช้า มีพริกขี้หนู มีมะเขือ มีบวบ มีมะกรูดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นอาหารที่ปลอดสารที่เรามากินในครัวเรือนของเรา พอเรามีอาหารครบแล้ว เราได้อาหารดีๆแล้วเราทำไมคะ เราก็สุขภาพแข็งแรง หลังจากนั้นแม่ก็เอาบัวเนี่ยเห็นไหมที่เราจะพาไปเก็บดอกบัวเนี่ย เอาดอกบัวมาแปรรูปเป็นอะไรคะ อันนี้เรียกอะไรคะหนูลูกอิน
เกสรบัวค่ะ
เกสรบัวเนี่ยมีคุณประโยชน์บำรุงหัวใจเรามาเป็นชา เราขึ้นเป็นโอท็อปขายมีรายได้เข้าบ้านเราด้วยเนาะ เอาเงินที่ซื้อที่ขายเนี่ยเอามาซื้อขนมมาส่งพวกหนูๆเรียนเนาะ แล้วก็มาทำนี่ด้วยค่ะ น้ำเกสรบัวหลวงเห็นไหมคะ เนี่ยทำมาจากดอกบัวหลวงที่พวกเราช่วยกันปลูกในแปลงโคกหนองนาของแม่นี่แหละ ใครๆอยากจะไปเก็บบัวกับแม่บ้าง ยกมือ
หนูค่ะ
ไปลุยกันเลยไหม
ไป